สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูหวานนะคะ กับช่วงใบงานแบบฝึกหัดกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ ใบงานภาษาไทยนะคะ จะให้เด็กๆได้ทำอะไรกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะเปิดตามครูหวานเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานเราคัดสระอุกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะก็เป็นสระอะไรคะ สระอูนั่นเองค่ะ เสียงยาวนะคะ เด็กๆก็ลองฝึกอ่านคำดูด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อฝึกอ่านเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ เลือกคำที่อยู่ด้านบนนะคะ มาเขียนตรงด้านล่างนะคะ ทั้งหมด 9 คำเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเมื่อทำเสร็จแล้ว เขียนชื่อตนเองด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆคะเปิดตามครูหวานเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้านี้เลยนะคะ ก็จะมีคำศัพท์อยู่ค่ะเด็กๆคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะ รูปภาพอยู่นะคะมาดูคำแรกกันค่ะดูนะคะ นี่ตัวอย่างเลยค่ะ เป็นตัวอะไรคะ B พิมพ์ใหญ่นั่นเองค่ะ แล้วก็มีตัว A กับ T พิมพ์เล็กนะคะ เขาเอานี่เลยค่ะ มาบวกกันคือเอามารวมกันค่ะ มาเขียนตรงด้านนี้เลยนะคะ เขียนรวมกัน B A T bat แบบนี้เลยนะคะ เขียนคำอ่านด้วยนะคะ ตรงช่องบรรทัดด้านล่างนะคะ โดยการนี่ค่ะ เราเขียนสระ A แล้วก็ทอทหารไว้ด้านหลังก่อนนะคะ แล้วก็เอานี่ค่ะ ตัวพยัญชนะตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ อย่างเช่นบอใบไม้ใช่ไหมคะ เขาก็นำมาใส่ค่ะเด็กๆคะตรงกลางแบบนี้เลย ก็อ่านว่า bat นะคะ แปลว่าค้างคาวค่ะ แล้วก็ข้อนี้นะคะ ตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ ตัว C A T เด็กๆก็เอาตัว C ใหญ่มาเขียน แล้วก็ตัว A เล็กกับตัว T เล็กก็มาเขียนตรงนี้เลยนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ตรงช่องบรรทัดด้านล่างนะคะ ก็เขียนสระแอก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวคอควายนะคะมาเขียนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวทอทหารก็มาเขียนตรงด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ก็อ่านว่า cat นะคะ cat แปลว่าแมวนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ ข้ออื่นก็ลองทำดูนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อตนเองแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วิชาสุดท้ายนะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆคะเปิดตามครูหวานเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้านี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายอะไรคะอยู่ตรงกลาง เครื่องหมายบวกนะคะ ก็คือจำนวน2จำนวนนะคะ เอามาบวกกันก็คือเอามารวมกันนั่นเองค่ะ โดยนะคะเด็กๆก็ลองบวกดูนะคะ1บวก2เท่ากับเท่าไหร่คะ3นะคะ เด็กๆก็ลองดูสิคะว่าเพชรที่มีจำนวน3อันเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้นั่นเองค่ะเด็กก็โยงมาหาจำนวนคำตอบแบบนี้เลยนะคะจำนวนคำตอบรูปภาพนะคะ ข้ออื่นก็ลองทำดูนะคะ โยงให้ถูกด้วยนะคะ และเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อตนเองแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมใบงานแบบฝึกหัดก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ